นายสนัน
จ้า
นายสนันนวลมีสี
จ้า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 
อันนี้ก็นางทองย้อยนวลมีสีเป็นสามีภรรยากันตำบลรังคาอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี
จังหวัดปาลี
ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินเลยเนาะ
จะลูกเอามาให้ทดลองกินเนี่ย ทีแรกแม่ก็จะไม่กินหรอกแต่นี่แม่นอนไม่หลับตี 1ตี 2เที่ยงคืนนอนไม่หลับแล้วก็ฉี่คืนหนึ่ง7 เที่ยว8 เที่ยวมันไม่นอนแล้วมันลุกฉี่อยู่งั้นแหละก็เลยตัดสินใจลองกินดู ทีแรกไม่มั่นใจหรอกลูก
ไม่มันเลย
ยังไม่มั่นใจหรอกแต่นี่ลูกเอามาให้กินก็กินลงไปงั้นแหละก็ลูกก็ดีเนี่ยลูกเขาเป็นลูกเขาหายอ่ะเขาบอกมันดีจริงๆนะหนูเป็นไปรักษาโรงพยาบาลหมดไปตั้งหลายหมื่นไม่หายมากินอันนี้10 ขวดหายอ่ะก็อยากจะเอาให้แม่ลองดู ไอ้ฟาร์มนอนไม่หลับไอ้ฟาร์มท้องผูกนี่แหละแล้วก็ไอ้ฟาร์มฉี่บ่อยนี่แหละ แม่ก็เลยตัดสินใจกินโอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยพอว่าฉี่ปุ๊บเนี่ยไปไม่ถึงห้องน้ำหรอกลาดตลอดเลยพอว่าฉี่ไปปุ๊บเนี่ยพอลุกจากเตียงเนี่ยเอาแล้วลาดไปแล้วตั้งแต่กินไอ้นี่เดินไปยันห้องน้ำก็ไม่ลาดแล้วเดี๋ยวนี้ กินขวดแรกก็ยังไม่เห็นผลหรอกขวด2ขวด3มาขวด4โอ้ขวด4โหกินไปมันตู้ซ่ามันเมื่อยไปหมดทั้งตัวเลยเหมือนกับว่ามันวิ่งในเส้นเลือดเราอะมันขับเส้นเลือดอะแล้วทีนี้คืนที่นอนหลับตื่นเอานอน2
เมื่อก็หมดเลย
ทุ่มตื่นเอาตี 4แล้วก็เยี่ยวครั้งเดียวจริงๆเมื่อก่อนนี้7 เที่ยว6 เที่ยว พอกินมาก็ดีขึ้นดีขึ้นหลับสบายแล้วก็ ไม่ฉี่บ่อยแล้วเคยท้องผูก ตั้งกับกินอันนี้ไปไม่ต้องกินยาถ่ายอีกเลย
ไม่ต้องกินยาเถื่อย
ปกติเหมือนเคยเลยท้องเทิงก็ไม่ผูกถ่ายเธอดีเป็นประจำทุกวัน แล้วเสร็จแล้วพอกินครบ10 ขวด ก็หยุดกินหยุดกินมันก็ยังนอนหลับอยู่เหมือนเดิมเป็นยาอื่นนี่เวลาเราหยุดปั๊บมันก็จะไม่หลับอันนี้มันกินครบ10 ขวดแล้วเราก็หลับเหมือนเดิมหลับเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ฉี่พร่ำเพรื่อ พ่อเป็นโรคอัลไซเมอร์ หลงลืมโมโหโมโหขี้โมโหร้ายมากไม่พอใจก็เตะพัดลมเตะแตงโมเตะประตู
เตะ เตะ ไปหลาย หลายตัวแล้ว
มีดเท่าไรเท่าไรก็โขนมาหมดเอาไปใส่ตู้เย็นมีดมั่ง ตะไบรับมีดมั่งเข้าตู้เย็นหมดเขาลืมมากและผลสุดท้ายก็เลยเอาลองมาให้กินดู ทีแรกกินกัญชา กินอะไร
แล้วกระท่อมนะ
กระท่อม ซื้อกระท่อมทีละ100 บาทมาต้มได้ทิ้ง5 ขวด5 ขวดเสร็จแล้วก็ให้กินวันละ4 ครั้งตอนเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนพอกินไปก็ขุ่นชั่วแต่ถ้าหยุดไม่ได้กินเอาแล้วมีอารมณ์อีกแล้ว ก็เลยตัดสินใจลองให้กินน้ำตัวนี้ดูว่าเรากินแล้วมันหายมันดีอ่ะ พอเขากินเข้าไป โอ้โหหลับดีจังเลยแล้วก็ความขี้โมโหก็น้อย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 จนทุกวันนี้ไม่ขี้โมโหแล้ว แล้วก็หลับดีกลางวันก็นอนกลางคืนก็นอน เดี๋ยวนี้ไม่โมโหแล้วใจดีอีกต่างหากนะแล้ว
จ้าจ้าจ้า ยิ้มตลอด
ยิ้มตลอดนะ
กินดูเถอะจะอร่อย
อร่อย
จะ
ปกติไม่กินยาไม่กินอะไรใช่ไหมครับ
ไม่กินอะไรเลย
ไม่
อืม
กินน้ำมันนี่อย่างเดียว
กินอะไรเลย ไอ้นี่อย่างเดียว
ครับ
กินวันละขวดก่อนนอน แล้วจะกินต่อไปอีกไหม
ฮ่าแน่นอนอยู่แล้ว
ดีมากๆอะลองดูดิ คนที่ไม่เคยนะอยากจะลองก็ลองได้เลย
ลองดูก่อนก็ได้
มันไม่ได้แพงอะไรเลยลูกตังค์ไม่ถึง1,000 บาทอะ แล้วเราไปกินยาเราไปหาหมอทิ้งหมดทิ้งก็เป็นหมื่นๆแม่ไปหาหมอเนี่ยโหหมดทิ้งหลายๆหมื่นนะไปครั้งครั้งหนึ่งเวลาเป็นน่ะ ไอเนี่ยแค่ตังค์ยังไม่ถึง1,000 บาทเลยลูกลองกินกันดูเถอะ ถ้ามันดีเราก็กินไปถ้ามันไม่ดีเอาเราก็หยุดซะ แค่นั้นเองแต่แม่ว่ามันได้ผลนะมันดีมากๆแม่ก็เลยกินและอยากให้ทุกคนลองกินดูที่มีอาการนอนไม่หลับฉี่บ่อยแล้วก็ปวดท้องแล้วก็ปวดแข้งปวดขานะไม่รู้นะแต่แม่ปวดเข่าแล้วแม่ปวดหัวไหล่เนี่ยแม่กินไปแม่หายโดยที่แม่ไม่รู้ว่าแม่หัวไหล่แม่หายแม่ปวดมาตั้งแต่เป็นสาวนะหัวไหล่เนี่ยเป็นมานานมากแล้วพอไปทำอะไรหนักๆมันก็จะปวดไปสับอะไรไปขูดอะไรมันก็จะปวดแต่กินอันนี้เข้าไปครบ10 ขวดแล้วมันหายปวดเฉยเลยอ่ะ เนี่ยแม่ก็ยังงงอยู่เนี่ยว่ามันเป็นเพราะ ไอ้น้ำมะพร้าวนี่หรือเปล่าแม่ก็เรียกไม่ถูกนะแม่เรียกแต่น้ำมะพร้าว <laughs> แต่ถ้าเราอยากจะให้สุขภาพร่างกายเราดีต่อเนื่องก็มีตังก็กินไปเถอะ
ครับ
แต่สำหรับคนไม่มีก็10 ขวดก็หยุดได้ แล้วมันดีจริงๆนะลองดู ไม่ได้ว่ามาโฆษณาหรือว่ามา อะไรนะแต่อยากให้ลองดู ว่ามันดีที่สุดนะที่ว่าแม่กินยามาเยอะมากแล้วอายุป่านเนี้ย76แล้วปีเนี้ย อายุ76แล้วนะกินยามาไม่รู้เท่าไหร่เรากินยาเราจะต้องกินต่อเนื่อง แล้วยามันก็ไม่ได้หายขาดแต่ตัวนี้เขากำหนดแค่10 ขวด10 ขวดรู้ผลทันที ถ้ามันดีเรามีตังค์เราก็กินไปเรื่อยๆแต่เราก็ไม่ต้องกินทุกวันก็ได้ ครบ10 ขวดแล้วอะลองดูใครที่ว่าดูคลิปอยู่นะ ถ้าอยากลองก็ลองดูลูกมันไม่ได้เสียหายแล้วมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพมันคือน้ำมะพร้าว
ลองดู